เอา1 2 3แล้วรังอยู่รังผึ้งอยู่ข้างหลังผมเอง
โหน้อยเต็มกล้อง
ที่หน้าผมไม่นับนะ ที่หน้าผมไม่นับไม่ต้องเทียงมาอายเขาเต็มเลยบวม
อันนี้หน้าฝนนะผมจะดุหน่อยนะครับทุกคน ต้องต่อคอยขึ้นด้วยนะครับผม
หลอก นะหน้าไม่โดนไอ้โม่ง250ล้มส่งสั่งได้ที่เพจหญิงพลอย
ลงส่งนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน อ่ะวันนี้มีน้องก็โทรมาจะให้ไปตีผึ้งก็ไม่ไกลนะครับประมาณสัก15 กิโลจากบ้านผมนะครับ อยู่กลางทุ่งนานะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะมีน้ำหรือเปล่า เพราะกลางทุ่งนาส่วนมากจะไม่ค่อยมีน้ำมันไม่เหมือนป่าเขตที่ผมไปตีนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกัน ทำครบไปเลยครับผม อันนี้ใช้ใบผักมะลิดไม้นะครับถ้าทางเหนือก็จะเรียกมะลิดน้ำ มะลิดไม้นะครับ ถ้าทางบ้านผมมาฝักขี้กานะครับผม ใช้ได้หมดนะครับ ส่วนอันนี้ผมไปเด็ดอยู่ข้างนอกนะครับคือมันตายหมดแล้ว เนี่ยครับผมเป็นหญ้าแห้งอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็หญ้าคาแห้ง ใบตองกล้วยแห้งนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับผม แต่ปกติผมจะไม่แนะนำให้ใช้เชือกแบบนี้นะครับนะฮะ มันอันตรายนะครับผมเวลาไฟมันไหม้มาเนี่ยมันขาดเอง มันก็จะหมดไวนะครับผม ก็หาเครือเถาอย่างอื่นนะครับแต่ตรงนี้ไม่มีทางบ้านผมนะครับ เขาบอกรังใหญ่นะครับถ่ายไม่ดูยังไม่ชัดเจนนะ ว่ามันเต็มหรือเปล่านะครับ ไปครับ สวัสดีครับมาถึงที่แล้วนะครับผมดีนะที่เอาทอยติดมานะครับผม ก็ตอกอยู่10 กว่าลูกแล้วแหละครับประมาณ10-15 ลูกนะ ทีแรกจะไม่เอาทอยมานะครับ นึกยังไงเอาติดมาโอเคได้เจอคลิปตอกทอยอีกแล้วนะ นู่นนะครับผมพึ่ง ทรงแบบนี้ใช้ได้น้องๆเดี๋ยวน้ำเนี่ยไปวัดกันว่ามันจะเยอะหรือเปล่าเขตนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนเขตตั้งที่ผมไปตีที่ลงคลิปก่อนหน้านี้นะ สังเกตจากนกกระจาบเนี่ยนะครับ ไปลุ้นกันเดี๋ยวตีวันนี้ต้องขอลังลงมาด้วยนะครับเพราะว่าแบ่งกับน้องเขานะครับผม ก่อนขึ้นเราต้องดูลายนะครับดูลายว่าต้นมันเอ็นไปทางไหนนะครับเราจะได้ตอกทั้งสันบนนะครับ ถ้าเราตอกสันล่างเนี่ยมันจะดึงน้ำหนักเรานะครับ นี่แหละครับต้องตอกสันนี้ขึ้นไปนะฮะ เดี๋ยวไปขึ้นถึงตรงกิ่งพักนะครับตอกให้จนถึงกิ่งพักนะครับ การตอกทอยนะครับเราจะต้องเอาคบเนี่ยสะพายไป กับทอยกับขวานนะครับส่วนถังผูกเชือกไว้ที่เอวนะครับค่อยสาวขึ้นที่หลัง สิ่งที่สำคัญคือ คบนะครับต้องสะพายติดตัวเสมอ แล้วก็ไฟแช็กนะครับ2ตัว เวลาผึ้งลง หรือว่าบินมาวิ่งวิ่งตอนตอกถอยเนี่ยตัว2ตัวเนี่ยเราต้องสังเกตด้วยนะครับไม่ใช่ก้มหน้าก้มตาขึ้นหรือว่าก้มหน้าก้มตาตอก ผึ้งมันล่อปุ๊บมันจะแตกมาลุมทั้งรังอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเห็นวิ่งวิ่งเนี่ยเราต้องจุดครบ ก่อนนะครับผม ใส่ลูกแรกก่อนนะครับ ลูกที่2ครับผม ต่อให้พอกับที่เราก้าวขานะฮะ แต่ถ้าตอกยืดเราจะเหนื่อย เนี่ยตอนนี้ผมเริ่มยืดนะ ยังไงบ้างเนาะ มือกล้องหาแสง ไม่เจอครับ ปะโถพี่แม็ก อย่าทะลึ่งนะ แม็ก ตอมหนูยัง ไปเข้ารถ ไปถ่ายนู่น นู่นไปยืนถ่ายรถนู่น ใช่แน่ แม็ก ไฟแช็กมีเปล่า บินจนพี่แม็กแล้วหนึ่งตัวนะครับก็เลยบอก ให้ออกไป ป้องกันไว้ก่อน นู่นนะอยู่นู่น ผมจะถึงจุดหมายแล้วนะ เดี๋ยวดูกิ่งก่อนตัวนี้ขึ้นได้ป่ะถ้าได้ก็ไม่ต้องตอกนะ โอเคครับผมไม่ต้องตอกแล้วนะเดี๋ยวข้างบนก็ดื่มหน่อยนึง นี่ใส่รองเท้าบูทนะเจ็บตีนครับเมื่อวาน ฮึบ โอเค อ้วนไม่ถ่ายเลย ขอถอดรองเท้าครับผม ไฟแช็กต้องพร้อมนะครับ ไปลุย ฮึบ เนี่ยเวลาขึ้นกลางคืนน้องๆเห็นไหมฮะ กิ่งผุที่เราจะไม่เห็นนะครับบางทีเราไปคว้าแล้ว มันพลาดนะครับผมถึงบอกว่าตีผึ้งกลางคืนอ่ะมันอันตรายกิ่ง เนี่ยอย่างเงี้ยผุนะครับ ขึ้นอีกหน่อยก็จะจุดครบนะครับผม อาศัยกิ่งแซมนะครับตอนนี้ เห็นไหมฮะ ไอ้ต้นพวกนี้ผุซะด้วย <laughs> โอ้ยอยู่ไกลรังผึ้งแล้ว เดี๋ยวก่อน เพื่อความไม่ประมาท เอ้ยไปนั่งอีกหน่อยก็ได้โอ้โหนั่งตากแดดทำไมเอ้า <laughs> จุดครบนะครับเนี่ยครับก่อนใกล้ถึงรังผึ้ง ห่างอยู่วาก็ว่านิดนึง จุดเลยน้องๆถ้าเป็นไปได้ก็ดกไปเลย ให้ถึงรังผึ้งนะพอมันโดนควันเนี่ยมันจะตื่น โดนแล้วครับผม ขึ้นยากหน่อยเนาะ ฮึบ กำลังเต็มนะครับอาจจะถอดบ้าง หรือไม่ก็เป็นแผ่นเลย ขอพักก่อน ดูฮะโดนควันไปหน่อยหดไปเลยนะครับ กำลังเต็มครับผมก็อาจจะมีตรงกลางบ้างนะครับ ที่นั่นนะครับผม ลุยกันโอ้โห ขึ้นมาก็ไม่ใช่เล็กเหมือนกันนะครับ ขอตัวอ่อนนะครับ ก็ขอบคุณน้องเขาที่ โทรให้มาตี นี่มีไข่นะน้องๆอย่าเอาไปนะครับตัวเนี้ยบางคนบอกสอยมาให้หน่อยบอกไม่ได้ครับผมห้ามนะ บังวิสัยทัศน์ มันบังวิสัยทัศน์
เนี่ยกิ่งที่ยื่นมาเนี่ยเอามาเทียบฟันได้ป่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่
ฟันได้นี่คือสวยเลยนะสวยเลย
อันไหนอะ
เนี่ยกิ่งที่ยื่นมาทางหนูเนี่ย
นู่นหนูไปนู่นหนูไปอยู่นู่นเลย ลุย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  เราต้องเลาะออกไว้นะครับเพราะว่ามันขึ้นแล้วมันเสียขึ้นมานะครับ ผมจะติดไว้นะครับผม เอา1 2 3 เนี่ยฮะอย่างที่ผมบอกต้นคลิปที่ทำครบนะครับ ว่าผึ้งในหน้านี้ เขตบางเขตมีแต่เกสรสามารถที่จะทำรังได้นะครับ แล้วก็ผึ้งบางเขตน้ำดีนะครับ บางทีรังขนาดนี้น้ำ 7-8 ขวดนะครับแต่อันนี้ มีน้ำอยู่ประมาณ กักหนึ่งแล้วก็เกสรก็สามารถทำรังได้เต็มที่นะครับ นี่แหละครับเกสรสำคัญนะครับเกสรวัชพืชต่างๆดอกหญ้าต่างๆที่ได้ผลใหม่นะ ผึ้งสามารถที่จะ กินนำมาทำรังได้นะครับผม ดูนะฮะ เดี๋ยวขอนะครับผม ใจเย็นๆพระโยม อย่าใจร้อนนะจ๊ะ นี่เป็นไม้ตีผึ้ง ยอดสุดเลยตอนนี้ ก็ขอตัวอ่อน นะ เห็นไหม โดนหนักนะครับ โดนหนัก กระจาบจะคู่กับผึ้งกับแตนนะครับผมมาสายผึ้ง อาศัยแตนนะครับเพื่อทำรัง ก็ขอบคุณทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเรื่องน้ำผึ้งหน้านี้หวานอมเปรี้ยว นะครับ น้ำผึ้งช่วงนี้นะครับผมก็จะ หวานอมเปรี้ยวนะครับ เป็นบางอย่างแล้วแถมอย่างเงี้ยเนี่ยแถบพื้นที่อย่างเงี้ยมีดอกมะขามป่าออก มันก็จะหวานอมเปรี้ยวโดยอัตโนมัติของมันนะครับโดยน้ำผึ้งไม่เสียนะครับผมแต่ถ้าเราตีไปหวานแล้วเนี่ยไปเก็บไว้ในสัก4 เดือน3 เดือนขึ้นไปเนี่ยถ้ามันเกิดรสเปรี้ยวเป็นฟองแสดงว่าความชื้นในน้ำผึ้งมันเยอะนะครับผมจึงแนะนำลูกค้าให้ควรแช่เย็นอ่อนๆตู้เย็นนะครับผมมันจะสดตลอดนะครับน้ำผึ้งในหน้านี้นะครับผมในฤดูฝนเนี่ยนะครับไม่ใช่น้ำฝนปนนะครับผม ไม่ใช่น้ำฝนปนนะครับแต่ มันเป็นที่เกสรดอกหญ้าดอกวัชพืชต่างๆในหน้านี้นะครับผมอร่อยนะครับถึงจะเหลวแต่มีคุณค่าเหมือนกันนะครับท่านลองเหอะ1 ปีน้ำผึ้งจะไม่เหมือนกันเลย นะครับผมบอกไว้ได้แค่นี้นะครับบางคนกินแต่ของหน้าแล้งนะครับก็กินแต่ของหน้าแล้งคุณไม่ได้ลิ้มรสชาติ ดอกหญ้าคาเอยดอก เขี้ยวหมู หญ้าปากควายอะไรต่างๆเนี่ยโอ้ย เยอะแยะนะครับผมในหน้านี้ที่มันได้ฝนใหม่แล้วมันออกเนี่ยนะฮะ ควันอย่าทิ้งนะฮะตอนนี้มันเล่นอยู่ เขาเรียกว่าต่อยขาลงตอนตอกทอยได้ยินเสียงเป๊กๆนะฮะ <laughs> ธรรมชาติครับผม อย่าไปกลัวนะครับ <laughs> ถ้ากำลังเหลือๆก็ สบาย แต่ถ้าหมดแรงเนี่ยโหเหนื่อยนะเพราะมันหายใจยาก เวลาเรา ใช้ควันนะฮะ ถ้าไม่มีควันจบนะครับผม ลูกแรกลูกสองน้องๆตอกแน่นๆนะอย่าให้รูดนะครับ เหล็กมันจะทิ่มคุ้งนะครับผม เวลารูดเนี่ยไส้แตกเลยนะฮะ อันตราย มีถึงพื้นครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิป ปล่อยลงมาดิ ฮัลโหล ฮัลโหลป้าทำไร ป้าทำไร ผึ้งต่อย ผึ้งต่อย ต่อยผมอยู่เนี่ย นู่นน่ะ ป้าออกไปก่อนป้าทำไร ป้าไปจอดนู่น เก็บใบ <laughs> อ๋อเดี๋ยวจะถกให้ <laughs> ป้าก็จะเก็บใบยะนางเนี่ยก็หลอกเขาว่าโดนผึ้งต่อยต้องป้องกันไว้ก่อน
แล้วนะครับทีนี้ต่อลงมาผมดูว่าเราได้เยอะไหมดูกันว่าหลังนี้
ต่อย เดี๋ยวให้ดูหน่อยต่อย
นี่ครับผมโหสองแบบใหญ่ๆนะครับผมน้ำไม่มีอะไร น้ำน้อยนะ น้ำเยอะ
อ่ะดู นี่อะไร
น้อยผึ้งเต็มเลยครับ
โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อย
โฟกัสแล้วนี่ โหน้อยเต็มกล้อง
ที่หน้าผมไม่นับนะ ที่หน้าผมไม่นับไม่ต้องเชียงมาอายเขาเต็มเลยบวม
อันนี้หน้าฝนนะผมจะดุหน่อยนะครับทุกคน เราต้องต่อคอยขึ้นด้วยนะครับผม
หลอกหลอก นะหน้าไม่โดนไอ้โม่ง250ลมส่งสั่งได้ที่เพจหญิงพลอย
น้ำติดลมส่งนะครับผม
สวัสดีครับ
ทำไมมีโมง